เปิดตัวบริษัทและผลิตภัณฑ์บริษัท First Direct Thailand สะพานเชื่อมธุรกิจเครือข่ายระดับโลก บริษัท First Direct Thailand สะพานเชื่อมธุรกิจเครือข่ายระดับโลก จัดงานเปิดตัวบริษัทและผลิตภัณฑ์ภายใต้วิสัยทัศน์ของคุณลี แดกิว ผู้ก่อตั้ง First Korea ประเทศเกาหลีใต้ First Korea ประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว ด้วยอัตราการเติบโตของยอดขายที่สูงและรวดเร็วในระยะเวลาอันสั้น เป็นประวัติการณ์ของธุรกิจเครือข่ายในประเทศเกาหลีใต้ค่ะ
어, 오늘 퍼스트 타일랜드 오픈식 너무 뜨거웠던 행사 시간이었고요. 앞으로가 기대되는 태국 시장입니다. 퍼스트 타일랜드 화이팅!
ก็นะคะสำหรับงานเปิดตัวในวันนี้นะคะ ก็รู้สึกว่าอบอุ่นมากๆเลยค่ะ แล้วเราก็เชื่อว่าในอนาคตนะคะทุกท่านจะร่วมประสบความสำเร็จไปกับเราได้อย่างแน่นอนค่ะ
어, 벨루바라고 하는 브랜드는 한국에서 생산하고 있고요. 한국의 기술력과 태국 시장의 니즈에 맞춰서 어, 독립적으로 생산된 브랜드입니다. 아마 태국 분들께서 우리 제품을 사용하시면은 만족감과 아름다움을 가질 수 있을 거라 생각합니다.
ก็สินค้าเบลูว่าของเรานะคะ เป็นสินค้าที่ผลิตที่เกาหลีค่ะ แต่ว่าเราก็ไม่ได้ผลิตเพื่อลูกค้าเกาหลีนะเท่านั้น แต่ว่าเรายังมีการคิดค้นเพื่อที่จะทำยังไงก็ได้ให้มันเหมาะกับคนไทย แล้วเราก็หวังว่าลูกค้าคนไทยของเราทุกคนนะคะ ที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์เนี่ยจะรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลง แล้วก็สวยงาม แล้วก็หวังว่าจะพอใจในสินค้าของเรามากๆค่ะ
네트워크 마케팅 시장에서 일 위가 되고 싶고 가장 첫 번째 최고의 가치를 부여하고 싶은 의미에서 저희 회사 이름은 퍼스트, 어, 제품이던 보상이던 리더십이던 시스템이던 가장 첫 번째가 되고 싶은 퍼스트입니다.
First Direct นะคะก็ความหมายตรงตัวเลยก็คือการที่เป็น
집사 님 다음 답 변 주 세요.
อันดับหนึ่งของการต่อไปข้างหน้า ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ system ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของระบบต่างๆ หรือว่าในเรื่องของสินค้า หรือการทำการตลาดอะไรก็ตามนะคะ เราคาดหวังว่าเราจะเป็นที่หนึ่งของในสายทางนั้นๆค่ะ
한국에서 해외 시장 준비를 한참 했었고요. 그 중에 우리 알렉스, 알렉시스 팀을 만나게 됐고, 알렉시스의 리더십과 태국 리더분들의 마음을 저희는 통했다고 생각합니다. 그리고 저희가 태국 시장을 준비했고요. 일 년 사 개월이라는 시간 동안 꼼꼼히 준비해서 어, 동남아시아의 가장 중심인 태국을 오픈할 수 있었습니다.
ก็จริงๆอ่ะเรามีแผนอยู่แล้วค่ะว่าเราอยากจะมาเปิดที่ไทยค่ะ แต่ว่าเอ่อตอนแรกก็ยังไม่ได้รู้ว่าจะเปิดยังไงดี แต่ว่าได้มาเจอกับคุณอเล็กค่ะ แล้วก็เราได้คุยกันแล้วรู้สึกว่าโอเค คุณคุณอลิสเนี่ยมีสปิริตในเรื่องของ leadership มากๆ แล้วก็ดูเป็นผู้นำทางธุรกิจมากๆ เรารู้สึกว่าเออเราคุยกันแล้วเราถูกคอ เราก็เลยได้มาเปิดธุรกิจประเทศไทยค่ะ แล้วเราก็ใช้เวลาตลอดเอ่อในการเตรียมตัวนะคะ ตลอดหนึ่งปีสี่เดือนเลยที่ได้พยายามทุกวิถีทางให้เอ่อธุรกิจนี้มันเกิดขึ้นในประเทศไทยค่ะ
ในส่วนของความร่วมมือจริงๆแล้วนะฮะวันนี้ก็ต้องเรียนตามตรงนะครับว่าธุรกิจเครือข่ายในเมืองไทยเองเนี่ยมันเป็นช่วงที่ต้องมีการเปลี่ยนแปลง นะครับถามว่าเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างครับอันที่หนึ่งนะฮะต้องถูกต้องตามกฎหมายอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอันที่สองนะครับต้องมีความโปร่งใสนะฮะในเรื่องของการทำธุรกิจนะครับอันที่สามสำคัญนะครับในเรื่องของแผนการจ่ายผลประโยชน์นะครับรวมถึงในเรื่องของตัวผลิตภัณฑ์ดังนั้นตรงนี้นะครับเป็นจุดหนึ่งที่เรามองเห็นนะฮะว่าทางบริษัท First นะฮะจากประเทศเกาหลีใต้มีคุณสมบัติครบทุกประการนะฮะทางกลุ่มบริษัทอเล็กซิสหวังกรุ๊ปของเราเองก็เลยมาจับมือกันนะฮะในเรื่องของการผลักดันธุรกิจในนามของ First Direct Thailand นะฮะก็มีการผลักดันตัวผลิตภัณฑ์ตัวแรกก็เป็นเครื่องสำอางเวลูว่า สำหรับแผนการตลาดนะครับอย่างปัจจุบันนะครับในธุรกิจเครือข่ายเองก็ต้องยอมรับนะฮะว่าการทำงานแบบเป็นขั้นเป็นตอนเป็นระบบนะฮะตรงนี้มันจะมีพลังในเรื่องของทีมงานนะครับแต่นะครับเราจะใช้ระบบแบบเดิมอย่างเดียวไม่ได้นะครับสิ่งที่เราจะต้องทำเพิ่มนะฮะก็คือเป็นในรูปรูปแบบของ single นะครับ single marketing เนี่ยเราจะมีความชำนาญในเรื่องของช่องทางการจัดจำหน่ายนะฮะแล้วก็วิธีการในการจัดจำหน่ายสินค้าสู่ผู้บริโภคนะครับรวมถึงนะฮะปัจจุบันเราต้องใช้เรื่องระบบออนไลน์นะครับเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยตรงนี้มันจะช่วยในเรื่องของการประชาสัมพันธ์นะครับแล้วก็จะสามารถจะเพิ่มในเรื่องของสมาชิกนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับสิ่งที่เราจะมารวมกันทั้งสามอย่างนี้นะครับเราคงต้องใช้เทคโนโลยีนะครับก็คือเราจะใช้ในเรื่องของระบบนะฮะแพลตฟอร์มต่างๆหรือใช้ เอ ไอ นะครับเป็นตัวหนึ่งนะฮะที่มาช่วยเสริมความเข้มแข็งให้กับทาง First ครับ ในส่วนของเวลูว่าผมต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าวันนี้เวลาเรานึกถึงประเทศเกาหลีใต้นะครับเรานึกอยู่ สองสาม อย่างนะครับอันที่หนึ่งคือความสวยความงามนะครับอันที่สองคงเรื่องสุขภาพนะครับวันนี้ในส่วนของ First Direct Thailand นะครับเรามีเป้าหมายนะครับและมีวัตถุประสงค์ในเรื่องของการนำพาผลิตภัณฑ์จากจากประเทศเกาหลีใต้นะครับที่มีการผลิตและได้รับการยอมรับจากประเทศเกาหลีใต้นะครับมาส่งต่อให้กับคนไทยแล้วก็ในภูมิภาค Southeast Asia นะครับตรงนี้เพื่ออะไรครับเพื่อให้คนไทยนะครับมีโอกาสได้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดีมีคุณภาพในราคาที่ย่อมเยานะครับเอ่อเท่านั้นยังไม่พอนะฮะเรายังมีบริษัทรับประกันในเรื่องของความพึงพอใจเพิ่มเติมนะครับซึ่งถามว่ามันเยอะเกินไปเยอะเกินไปนะครับแต่เรายินดีที่จะมอบให้กับตัวลูกค้านะครับก็ถือว่าเป็นอันหนึ่งฮะที่ผลิตภัณฑ์เวลูว่านะครับนอกจากคุณภาพที่ดีนะฮะเอ่อแล้วก็มีเทคโนโลยีการผลิตที่ทันสมัยนะครับก็ยังมีระบบในเรื่องของความปลอดภัยนะครับมาเพิ่มเติมให้กับลูกค้าคนไทยครับในส่วนของธุรกิจนะครับผมต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าวันนี้เราวางเป้ากันตั้งแต่เริ่มต้นนะฮะเอ่อผมกับทาง First เนี่ยเราเริ่มคุยกันมาหนึ่งปีกับอีกห้าเดือนเต็มๆนะครับ ถามว่าเราทำอะไรบ้างนะครับ เราทำตั้งแต่ในเรื่องของการปรับปรุงนะฮะในเรื่องของแผนการตลาดนะครับ ตัวสินค้า ตัวสินค้าอันนี้สำคัญนะฮะสินค้าตัวนี้นะครับบางทีผลิตภัณฑ์จากเกาหลีใต้ เราอาจจะไม่สามารถมาประสบความสำเร็จในประเทศไทยได้ เพราะอะไรครับลักษณะผิวนะครับลักษณะภูมิอากาศของบ้านเรากับเกาหลีใต้แตกต่างกันนะครับตัวนี้เราก็มีการปรับให้เหมาะสมกับลูกค้าคนไทยแล้วก็ภูมิภาค Southeast Asia นะครับดังนั้นถามว่าเราตั้งเป้ายังไงนะครับวันนี้ต้องเรียนตามตรงนะฮะว่าเราจะไม่ได้หยุดพัฒนาตัวผลิตภัณฑ์นะครับมีแค่เครื่องสำอางอย่างเดียวใช่ไหมไม่ใช่นะครับเรายังมีผลิตภัณฑ์ที่เตรียมตัวนะครับที่จะออกสู่ตลาดนะครับในช่วงปลายปีนี้นะครับและปีหน้าอีกหลายรายการนะครับตรงนั้นเป็นปัจจัยเบื้องต้นนะครับแต่เป้าหมายที่เราต้องการจริงๆนะฮะเราต้องการนะครับมีสมาชิกนะครับหรือตัวแทนจำหน่ายนะครับที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งกับครอบครัวของ First Direct Thailand นะครับตรงนี้เองเนี่ยนะครับเราจะสร้างนะครับตัว First Direct Thailand ให้เป็นธุรกิจสายพันธุ์ใหม่นะครับพูดง่ายๆครับเป็นธุรกิจเครือข่ายรุ่นใหม่ที่มีในเรื่องของคนเข้ามามีส่วนได้ส่วนเสียในธุรกิจมากขึ้นนะครับอันนี้ในมุมของการตลาดนะครับแต่ถ้าในมุมของยอดขายก็เรียนไว้อย่างนี้นะฮะว่าเรามีเป้าหมายนะครับเราจะขึ้นอันดับ top five ของเมืองไทยภายใน สามปีนะครับก็คือภายในปี สองพันยี่สิบเจ็ด ครับก็อย่างนี้ครับคือในส่วนของผู้ที่สนใจนะครับที่จะต้องการนะครับหารายได้นะครับต้องการทำงานนะครับกับบริษัทที่มีมาตรฐานนะครับแล้วก็อยากจะทำงานโดยไม่มีข้อกำหนดต่างๆนะครับตรงนี้เองเนี่ยทางบริษัท First Direct Thailand นะครับก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับที่จะให้ทุกท่านเนี่ยเข้ามาร่วมได้นะครับโดยเฉพาะนะครับคนที่อยู่ในธุรกิจเครือข่ายอยู่แล้วนะครับวันนี้นะครับอาจจะมีสิ่งที่ท่านพึงพอใจไม่พึงพอใจกับการทำงานในอุตสาหกรรมนะครับก็ขอให้มองครับว่าวันนี้ถ้าท่านได้มีโอกาสนะครับเข้ามาเรียนรู้เข้ามาศึกษานะครับมาดูนะครับในส่วนของบริษัทของ First Direct Thailand ผู้บริหารของ First Direct Thailand นะครับรวมถึงผู้บริหารของเอ่อ First Korea นะครับแล้วมาศึกษาเรื่องแผนการตลาดมาดูเรื่องตัวสินค้านะครับแล้วก็มาดูเรื่องข้อกฎหมายกับทาง First นะครับผมเชื่อว่าบริษัท First Direct Thailand นะครับจะเป็นบริษัทที่ดีที่สุดณตอนนี้นะครับทั้งในเรื่องของผลตอบแทนนะครับทั้งในเรื่องของคุณภาพสินค้าและนะครับสามารถทำงานได้ง่ายนะครับแล้วก็พูดง่ายๆครับทำได้ง่ายและทำได้จริงนะครับอันนี้ผมถือว่าเป็นหัวใจสำคัญนะครับเอ่อเรายังมีในเรื่องของการเอานวัตกรรมนะครับเรื่องเทคโนโลยีเข้ามาช่วยสนับสนุนการทำงานของตัวแทนด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งครับที่จะทำให้ท่านทำงานได้ง่ายขึ้นนอกจากการฝึกอบรมของบริษัทครับก็สุดท้ายนะครับก็อยากจะขอเอ่อ เชิญชวนนะครับ ทุกๆท่านนะครับรวมถึงคนที่ท่านรักและหวังดีนะครับให้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งกับครอบครัว First Direct Thailand ของเรานะครับแล้วเราจะเติบโตอย่างยั่งยืนแล้วก็ยิ่งใหญ่อย่างถาวรไปด้วยกันครับขอบคุณครับ
그 동남아에서 태국 시장은 가장 네트워크 마케팅 사업의 발전 가능성이 큰 시장이라고 생각을 합니다. 저희가 태국을 오픈한 가장 큰 이유는 태국을 기점으로 더 많은 동남아 시장을 진출하기 위해서 태국을 가장 첫 번째로 오픈하게 됐고요. 태국에서의 성공이 태국에서만 끝나는 것이 아니라 동남아시아를 넘어 큰 아시아 시장으로 넘어가는 첫 번째 성공의 시작점이 될 거라고 확신합니다. 오늘 태국 오픈식에 와주신 여러 관계자 여러분들 진심으로 감사드리고요. 태국 시장의 성공을 우리 퍼스트코리아가 함께하도록 하겠습니다. 감사합니다.